สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ ตำส้มซ่านะคะ ส้มซ่า สามารถรักษาโรคได้หลายหลายอย่างนะคะ มีประโยชน์คือ ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ป้องกันการเกิดแผลในทางเดินอาหาร ป้องกันการเกิดมะเร็ง ป้องกันตับแข็ง ป้องกันการเกิดเบาหวาน แล้วก็ช่วยลดน้ำหนัก แล้วก็คลายเครียดทำให้หลับง่ายขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ส้มซ่านะคะ ตอนนี้หายากแล้ว ส้มซ่าจะเป็นลักษณะเหมือนผิวส้ม แต่เป็นผิวจะขรุขระกว่าส้มนะคะ แต่ไม่เท่ากับมะกรูด ข้างในก็จะเป็น ถุงน้ำคล้ายๆมะนาว แบบนี้นะคะ แล้วคราวนี้เครื่องที่เราจะมาทำ ส้มซ่านะคะ ก็จะมีหนึ่งส้มซ่า แล้วก็มีหอมกระเทียม แล้วก็พริกนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย แล้วก็มี น้ำตาลโตนด น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็มีกะปิ นิดนึง เราก็ปอกนะคะ ปอกเปลือกส้มซ่าออก ปอกเปลือกออกแล้ว แล้วเราก็หั่นส้มซ่าให้เป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ มองเห็นไหมคะ อันนี้นะคะ แล้วก็หัวหอมกระเทียม เดี๋ยวเราจะทำกันเลยนะคะ ก็ใส่พริกก่อน ตำพริก พอแหลก แล้วก็กระเทียม หัวหอม และส้มซ่าค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล นี่ตามชอบนะคะ ชอบรสไหนก็ชิม ตักเข้าไป ชิมเอาเลย ถ้าชอบหวาน มากก็ใส่น้ำตาลมาก ใส่กะปินิดนึงนะคะ ครึ่งช้อน ก็คลุกให้เข้ากัน ความเค็มเราได้จากกะปิแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ส้มซ่า ตำส้มซ่าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ชิมกันเนาะ อร่อยไหม อร่อยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ